ด่วนที่สุดนะครับ ทหารไทย เหยียบกับระเบิดรอบที่สองอีกแล้ว กองทัพบกขอประณามฝ่ายกัมพูชาจาก เหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่ชายแดนช่องอานม้า อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี จนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจุดห้าสิบห้านาที เกิดเหตุการณ์ที่กำลังพลของกองทัพบก จากชุดลาดตระเวน กองพันทหารราบที่ สิบสี่ ประสบกับทุ่นระเบิดบริเวณห้วยบ่อน ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแนวพื้นที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ทหารกองทัพบกได้รับบาดเจ็บสาหัสจาก การเหยียบระเบิด และอีกสี่นายมีอาการแน่นหน้าอก หูอื้อจากแรงสั่นสะเทือนของแรงระเบิด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรักษา อย่างเร่งด่วน ณ โรงพยาบาลน้ำยืน โดยในวันพรุ่งนี้นะครับ ผู้บัญชาการทหารบกจะลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์และดูแลให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บ พร้อมได้สั่งการให้กำลังกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สอง และกำลังส่วนต่างๆ เตรียมพร้อมปฏิบัติตามแผน จักรพงศ์ภูวนาถเมื่อสั่งกองทัพบกขอประณามอย่างรุนแรง ต่อการกระทำอันไร้มนุษยธรรม ซึ่งละเมิดต่อหลักมนุษยธรรมสากล และข้อตกลงระหว่างประเทศอันเกิดขึ้น ภายในเขตราชอาณาจักรไทย โดยเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชา และขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยถือเป็นการกระทำ ที่เป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรง ต่อสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณชายแดนระหว่างทั้งสองประเทศ ทั้งนี้กองทัพบกขอยืนยันว่า จะใช้ ทุกกลไกที่มีอยู่ในการดำเนินการตาม กรอบที่เหมาะสม เพื่อปกป้องความปลอดภัยของกำลังพล และประชาชนชาวไทยมิให้ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ในลักษณะ เช่นนี้อีกต่อไป ซี อาร์ ทีมโฆษกกองทัพบกครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทหารน้องๆทหารทุกท่านทุกคน ขอให้ปลอดภัยนะครับ